พลอย โดนแล้ว นายอำเภอพะงัน เข้าแจ้งความเอาผิดสองข้อหาหนัก จากกรณีที่ดาราสาว พลอย เฌอมาลย์ เดินทางไปท่องเที่ยวยังเกาะสมุย และเกาะพะงัน จังหวัดสุราษฎร์ธานี ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ถึงวันที่ แปด พฤษภาคม ภายหลังเดินทางกลับถึงกรุงเทพมหานคร ได้ประสายวอบหาเชื้อโควิด สิบเก้า จนพบว่าได้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า และได้เข้าการรักษาที่ Hospitel ในเวลาต่อ หลังจากที่ข่าวแพร่ออกไปทำให้ชาวเกาะสมุย และเกาะพะงัน ต่างเป็นกังวลว่าเชื้อโควิด สิบเก้า ได้กระจายไปสู่ใครบ้าง เพราะจากไทม์ไลน์ของดาราสาวคาดว่าจะบอกไม้มาลายเอกมอเอกครบทุกจุดที่เดินทางไป อีกทั้งยังมีภาพถ่ายกับแฟนคลับปรากฏออกมาโดยที่ไม่ได้มีการสวมหน้ากากอนามัยป้องกันไว้ ล่าสุดเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกา วันเดียวกัน นายภูลศักดิ์ โสภณปทุมรัตน์ นายอำเภอเกาะพะงัน ในฐานะประธานศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคอำเภอเกาะพะงัน ได้เดินทางเข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อ รตทพิภูสนะ เหมเดโช พนักงานสวนสวน สอบเกาะพะงัน ให้ดำเนินคดีกับ นางสาวไลล่า บุญยอศักดิ์ หรือพลอย เฌอมาลย์ ดารานักแสดงชื่อดัง โดยกล่าวหาว่าไม่ได้ใช้มาตรการกักตัวอยู่ที่บ้าน หรือสถานที่ที่ห่างจากบุคคลอื่น เพื่อสังเกตอาการ โฮมควอรันทีน ตลอดระยะเวลาที่อยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี เกาะพะงัน หรือจนครบ สิบสี่ วัน และไม่สวมหน้ากากผ้า หรือหน้ากากอนามัย เหตุเกิด ต.เกาะพะงัน อ.เกาะพะงัน จ.สุราษฎร์ธานี เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลากลางวัน และกลางคืนต่อเนื่องกัน และทางพนักงานสอบสวนได้รับแจ้งไว้ แล้วรับคำร้องทุกข์ไว้ทำการสอบสวนตามคดีอาญา สองร้อยสี่สิบเอ็ดทับหกสิบสี่ เพื่อจะได้ดำเนินการสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป